ครับสวัสดีครับท่านผู้รับชมผู้ติดตามช่องแล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาไปดูว่าผมได้ถ่ายทำคลิปอะไรไปบ้างนะครับ ตอนนี้ถ่ายทำไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าคลิปนะครับที่ถ่ายคลิปก็จะมีงานบวชงานประเพณี งานเทโวงานการกีฬานะครับ แล้วก็ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นการกีฬานะครับหลายคลิปนะครับถ่ายดิถ่ายที่ดินแปลงสวยนะครับแล้วก็เล่าเรื่อง นนท์ร้อยอาชีพนะครับแล้วก็ประวัติหลวงพ่อเคลือบหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อเล่งที่วัดดงแขวนนะครับเป็นพระเกจิอุทัยธานีนะครับ ก็ถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องการ เลี้ยงสัตว์นะครับเรื่องโพสต์พระนะครับแล้วก็ได้ถ่ายทำการเป็นวิทยากรนะครับ แล้วก็งานศพ งานจิตอาสาทางอำเภอนะครับ แล้วก็งานตลาดนัดควายนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องควายก็ถ่ายอยู่หลายที่นะครับงานบวชนะครับ นะครับก็เข้าไปรับชมนะครับ ช่องแล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับแล้วก็ซ่อมรถไถ งานบวชงานแต่งของผมเองนะครับแล้วก็ประวัติส่วนตัวผมนะครับจุดเริ่มต้นของฟาร์มก้าวตามพ่อนะครับแล้วก็งานฌาปนกิจนะครับงานเที่ยวแปลงเกษตรนะครับ ก็ถ่ายทำนะครับหลายเรื่องนะครับ ฝากรับชมติดตามด้วยนะครับเนี่ยครับก็ทำหลากหลายนะครับก็คือความหมายของผมนะครับก็คือแล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับถ่ายทำทุกอย่างนะครับ